สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเข้าไปดูเอ่อวิธีทำคลอดจระเข้กันค่ะ ทางซ้ายจะเป็นบ่อจระเข้ทั้งหมดเลยค่ะ อ่าใช่ค่ะ อันนี้ประมาณปีหนึ่งปีถึงหนึ่งปีครึ่งค่ะ
อ่า ตรงนี้ก็เป็น อาคารห้องฟักไข่จระเข้นะครับ ซึ่งเขาจะทำคลอดกันตรงนี้ ตรงนี้ก็มี จระเข้ที่เพิ่งคลอดมาประมาณห้าวันถึงเจ็ดวัน แต่จะเห็นว่าน้องๆเขาดูค่อนข้างขาดความอบอุ่นเพราะว่าเขาไม่ยอมแยกแยกจากกันเลยเขาซ้อนๆกันอยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเขา สาธิตการแกะไข่หรือทำคลอดอ่ะเดี๋ยวให้น้องฝ้ายแนะนำ
ค่ะ
อาเชิญจ้ะ
จะมีพี่ๆคอยช่วยอยู่ที่ซิงค์ทุกคนเลย
เราจะต้องระวังก่อนเอา
ใช่
ไม่เห็นตาน้องเลยว่า
ใช่ครับเห็นไหมเห็นไหมอ่า
น่ารักมาก
<laughs> น่ารักมากเลยยังไม่ทันเจอหน้ากันเลยน่ารักแล้ว อ่า อ่า ทีเนี้ยเปลือกเขาหนามากนะวันนั้นเราฉีกแรงๆได้นะคะจระเข้เนี่ยเปลือกหนาเปลือกเขามีเยื่อสองชั้น ข้างนอกแข็งๆแล้วข้างในเขาก็ยังมีเยื่อหนาๆอีกเพราะฉะนั้นไข่จระเข้เนี่ยถ้าไม่ได้เปลือกฉีกอะถ้ายังร้าวมีรอยบุบมีอะไรเนี่ยก็ฟักได้นะคะ ก็ยังฟักได้อยู่ อ่าเรา ค่ะเราฉีกต่อเลยจากจุดที่เขาแกะมาแล้ว นะคะ เห็นไหม ทีนี้ช่วงที่เราจะจับเขาเนี่ยเป็นช่วงคอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะฉีกให้เราจะเห็นช่วงลำคอเขา นี่เห็นอะไรคะ ตรงนี้ช่วงไหน เห็นหน้าเขาแล้วเห็นไหมคะ เห็นเห็นไหมคะ ช่วงหน้าแล้วเห็นไหมคะ
มีเลือดเหรอครับ
อ่า อันนี้
นั่นเลือดเหรอครับ
ใช่ค่ะเขาก็จะเหมือนเด็กแรกคลอดเราเนี่ยค่ะ มีรกมีน้ำคร่ำอย่างนี้นะคะ
ดูเหมือนงูเลยอ่ะ
อ่าแล้วทีเนี้ยพอเราเห็นช่วงลำคอเขาแล้วที่พี่บอกว่าจะจับนะคะ เราก็เปลี่ยนเนาะ เอามือนี้ มือขวาจับเปลือกไข่นะคะ เอามือซ้ายเนี่ยนะคะคลองช่วงลำคอเขาไว้นะคะ แล้วฝ่ามือเนี่ยประคองนะคะ คอยรองรับช่วงลำตัวนะคะ แล้วมือขวาก็ค่อยๆดึงเปลือกไข่ออกมา นี่เขาขดอยู่อย่างนี้นะคะ
เหมือนงูเลย
ใช่เขาจะขดอยู่ ม้วนตัวอยู่ในไข่อย่างนี้เห็นไหมคะ ถ้าเราเจอตัวที่ไม่ดิ้นแรงนี่สายสะดือยังอยู่เห็นไหมคะ เราก็จะช่วยเขาตัดสายสะดือนะ แต่ถ้าน้องๆเจอตัวที่เขาดิ้นแรงเนี่ย ดื้อซนหน่อยสายสะดือเขาหลุดก็ไม่ต้องตกใจเขาก็ยังแข็งแรงดี ไม่ได้เจ็บปวดอะไรนะคะ แต่อย่างนี้
ถ้าตอนตัดสายสะดือมันเจ็บไหมคะ
อ่า อย่างนี้เราต้องช่วยกันตัด คะไม่เจ็บหรอกค่ะ เพราะว่าไม่ได้โดนเนื้อเขาเราอย่าไปโดนพุงไปโดนขาเขานะคะ แล้วก็ตัดออกเห็นไหมคะ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนที่เราทำคลอดเนี่ยที่ซิงจะมีก๊อกน้ำให้น้องๆค่อยๆเปิดก๊อกน้ำนะ แล้วก็ล้างตัวให้เขาหน่อย เพราะว่าเขาเพิ่งคลอดแต่ตอนแรกอย่าเปิดน้ำแรงนะคะ เขาเพิ่งเจอน้ำครั้งแรกถ้าเราเปิดแรงทีเขาจะดิ้นตกใจเนาะ ก็เปิดแล้วก็ช่วยล้างตัวให้เขาเอาให้หายลื่นนะคะ ส่วนหัวก็ ไม่ต้องถึงกับไปลูบเนาะระวังห่างๆปากเขาไว้นะคะ เพราะบางตัวอ้าปากแล้วก็มีนะคะ ต้องระวังนะ เวลาจับนะคะ ไม่ว่าจะจับถ่ายรูปหรือจะจับตอนที่ทำคลอดนะคะ กระชับเข้ามาในอุ้งมือเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยให้เขาอยู่ในอุ้งมือเรา
น่ารักจัง
นี่เอาฝ่ามือรองรับลำตัวเขาไว้ลักษณะนี้
ขอลองจับได้ไหม
อ่า เดี๋ยวไว้เราค่อยจับตัวตัวใหญ่ ๆ กันนะคะ
แม่อยากเห็นข้างในไข่จังเป็นยังไง
อ่า ข้างในไข่มันจะมี
ไม่ มีแต่เส้นเลือด
มีรกใช่มีเส้นเลือด น้ำข้ามใช่ ได้ยินเสียงเขาไหมเนี่ยได้ยินไหมอ่า ได้ยินเสียงไหมใช่เขาจะมีเสียงร้อง เห็นไหมคะ
อันนี้น้ำประปาน้ำธรรมดา
อันนี้เป็นน้ำแล้วก็ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อลงไปค่ะ อ่า อ่า ทีนี้ใครจะทำคลอดนะคะ เตรียมอุปกรณ์ทางขวามือได้เลยนะคะ
ต้องทำทีละคนใช่ไหมครับ
เอ่อมันจะมีสามซิงค์นะคะ แบ่งกันไปได้เลย แล้วก็เอาคูปองให้เจ้าหน้าที่อะค่ะ คูปองหนึ่งใบต่อไข่หนึ่งฟองค่ะ
เราเราจะตัดไปดู
คะก็ถ้าเราเจออย่างอย่างเมื่อกี้ตัวที่พี่ทำให้ดูอะสายสะดือเขายังไม่ขาดเราก็ต้องช่วยเขาตัด เอ่อแต่ถ้าเราเจอเขาขาดแล้วเราก็พาเขาอาบน้ำเลย นะคะ ยังไงครับทำได้ไหมครับ
ทำคลอดมากี่ปีแล้ว
เอ่อทำงาน <laughs> เป็นสิบปีแล้วค่ะ
สิบปีแล้วเป็นเชี่ยวชาญเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีมีตายมีอะไรครับ
ก็มีบ้างค่ะ เป็นธรรมดา ใช่ค่ะ
อันตรายนะครับ
ค่ะ
อันตรายไหมครับ
เอ่อสำหรับตัวเล็กไม่อันตรายค่ะ หมายถึงอันตรายไหมใช่ไหมคะ
ขึ้นขึ้นชื่อว่าเป็นหมอทำยาจระเข้มีความภูมิใจในในในการทำงาน
ค่ะ ก็ ภูมิใจก็โอเคค่ะ ทำได้ ค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยวหน่อยครับ
ก็ยังไง แกะไข่จระเข้มีแค่ปีละครั้งนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวมาชมกันได้
ที่ไหนครับ
ที่บริษัทศรีราชาฟาร์มเอเชียอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ ขอบคุณ